สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show ครับ Today Show ของเราในวันนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ในช่วง Talk Show เราจะมาพบกับเรื่องราวอัปเดตชีวิตความเป็นไปนะครับ ว่าจริงๆ ผู้หญิงคนแรกที่จะพูดถึงคือวุ้นเส้น
โอ้โห
วุ้นเส้น
สวยมาก
จริง ๆ วุ้นเส้นนี่เป็นคนที่มีสีสันมาก และมีอะไรมากมายเหลือเกินในชีวิต
คือในความสวยของเขาเขามีความเก่งของเขาอีกนะ
นี่คือ ใช่ครับมันดีมากเพราะว่าถ้าเราต้องการไดเอทหรือลดน้ำหนักเราต้องกินวุ้นเส้นอย่าไปกิน
ไม่ใช่ครับเพราะที่คนชื่อวุ้นเส้นครับ
เฮ้ยคนละวุ้นเส้น
อ๋อเหรอฮะ
วุ้นเส้น วิริฒิพาครับ
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งก็เช่นเดียวกัน มีสีสันสุดๆหนิงปณิตา
ครับ
โอ้โหอันนี้แสบสุดๆเขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็จะมีความ
เก่งมากเก่งทั้งคู่
เก่งทั้งคู่ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ
ครับ
มาพูดคุยกันในช่วงทอล์กโชว์ของเราอย่าไปไหนเด็ดขาดนะฮะน่าสนใจจริง ๆ นะครับ
ครับ
ใช่ฮะ
ส่วนในช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
วันนี้จะไปคุยกับ อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์สวัสดีครับ
ก็ สวัสดีทำไมอ่ะ
อาจารย์วันนี้ขอไปคุยหน่อยครับอาจารย์
ฮะ ก็ได้นะโรงเรียนฉันน่ะฉันอยู่ที่นั่นแหละ
เหรอครับอาจารย์แล้ววันนี้อาจารย์ทำอะไรให้ผมกินครับ
ลูก โอ๊ยจะกินอะไรก็กินเถอะฉันทำไข่เจียวก็ออกทีวีได้นะอ๋อ
โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้หนูจะไปถามตัวเป็นๆ
ครับ
คือหนูจะถามคำถามจากหัวใจคือก่อนหน้านี้หนูเคยถ่ายหนังเรื่องหอแต๋วแตกอะไรแกเยอะ
เออ เออ
แต่คือไม่เคยกล้าถามกันเลย ถ้าแกลองพูดตรงๆแล้วแบบไม่เอียงคอเนี่ยแกพูดเป็นไหม
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับแกต้องให้น้ำไหลมาหูก่อน
คือ เวลาพูดทีไรก็เอ๊ะโก๊ะตี๋
ไม่ใช่บุคลิกเขา
อาจารย์นี่นะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นคนน้ำไหล
คือแปลกมากเลย
แหมเธอ
เนี่ยไปล้อเขาไปล้อเขานะ เดี๋ยวจะไปหาเขาเลยจะไปล้อเขาอีก
อาจารย์หนูรัก
อาจารย์
ได้
มาก
กันครับ
ข่าวว่าอาหารอร่อยด้วยที่นี่
ครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากเกี่ยวกับโลกออนไลน์เลยนะครับผู้หญิงคนนี้ครับแต่ก่อนเธอเป็นแอร์โฮสเตสเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้เราเรียกเธอว่าแม่ค้าขายของออนไลน์สวัสดีครับครูลูกตาล
สวัสดีค่ะพี่อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตนะคะที่ได้รับผลกระทบทั่วโลกเลยค่ะ ก็เจอปัญหาโควิดค่ะ
เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ดีด้วยค่ะ ก็คือตาลเนี่ยโชคดีนะคะที่ได้มาเจอกับท่านอาจารย์สวยค่ะ
ทีนี้คนไปเรียนเขาจะได้อะไรบ้างครับ
เราจะมีด้วยกันนะคะทั้งสิ้น 6 วัน 6 วิชานะคะ เริ่มสอนตั้งแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ จับมือทำว่าสร้างเพจยังไงอะแล้วมีเพจแล้วจะยิง ad โฆษณาไปถึงกลุ่มเป้าหมายลูกค้ายังไง
ครับ
นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีในส่วนของการทำ TikTok Marketing รวมไปถึง IG Marketing เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกๆ แพลตฟอร์ม นอกจากนี้เราก็ยังมีสอนการแต่งภาพแต่งวิดีโอ และที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เรามีแม่ค้าออนไลน์ตัวจริงนะคะ จะมาสอนให้กับทุกคนเลยค่ะ
แพงไหม
ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 9,800 บาทนะคะ แต่ว่าสำหรับแฟนๆ รายการ Today Show นะคะ 100 ท่านแรกให้เรียนฟรีค่ะ
แล้วถ้าคน101ล่ะ
ลดราคาให้นะคะ จาก 9,800 บาทเหลือ 98 บาทค่ะ คนที่บอกว่าเรียนสดเรียนไม่ทันจะได้รับในส่วนของสูตรลับ ยิงแอดเงินล้านนะคะ เนื้อหาอัปเดตเล่มนี้นะคะ ไปฟรี ๆ เลยค่ะ รีบโทรเข้ามานะคะ ที่หมายเลข 0922828955 หรือ add มาที่ AS98 ทักสติกเกอร์มาเพื่อลงทะเบียนนะคะ คอร์สเรียน 6 วัน 6 วิชา ราคาเต็ม 9,800 บาท 100 ท่านแรกนะคะ ให้เรียนฟรี ท่านที่ไม่ทัน 100 ท่านแรกนะคะ ก็เหลือราคาเพียงแค่ 98 บาท ทุกท่านเลยนะคะ ที่ทักเข้ามาค่ะ จะได้รับในส่วนของสูตรลับยิงแอดเงินล้านนะคะ เนื้อหาอัปเดตเล่มนี้นะคะ ไปฟรี ๆ เลยค่ะ รีบทักเข้ามานะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0922828955 ค่ะ หรือ add เข้ามาค่ะที่ @AS98 นะคะ
ทั้งหมดนี้นะฮะอยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณลูกตาลมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับท่านผู้ชมครับนี่มันปีหน้าฟ้าใหม่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว ท่านทำธุรกิจหรือเปล่า ท่านคิดทำอะไรบ้างหรือเปล่า ท่านคิดไหมว่าเราจะทำธุรกิจจริง ๆ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวันนะครับ ต่อให้คนเป็นเพื่อนกันรักกันขนาดไหนคบกันขนาดไหน เวลาจะทำธุรกิจร่วมกันจริง ๆ มันน่าจะเร็วใช่ไหมมันน่าจะเร็วมันน่าจะใช้เวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนเราไม่เหมือนกันและคิดแตกต่างกัน และมีความเชื่อมั่นในการดำเนินชีวิตที่แตกต่าง บางธุรกิจ 2-3 ปีนะท่านผู้ชมกว่าจะทำได้ อย่างเช่นคนนี้ครับ คุณวุ้นเส้นท่านรู้จักเธอ วุ้นเส้น วิริฒิพา และอีกคนท่านก็รู้จักเธอ คุณหนิง ปณิตาสองคนนี้เป็นเพื่อนกันครับ แต่เป็นเพื่อนที่ไม่รู้เป็นกันได้ยังไงครับ คือสุดขั้วกันทั้งคู่คนละทางกันเลยนะครับ ผมยังมองหาความเหมือนแทบไม่เจอ แต่เป็นเพื่อนจริงๆครับ เป็นเพื่อนที่มีจิตใจดีต่อกันพูดจากันอะไรกัน แต่วันหนึ่งเกิดอยากจะทำธุรกิจ วุ้นเส้นน่ะใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นนักธุรกิจ หนิงใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นนักธุรกิจ แต่มันเดินคนละสายนะ แต่วันหนึ่งเกิดอยากจะเดินสายเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาฟังครับ ว่าทั้งคู่กว่าจะเกิดเรื่องงานขึ้นมาได้สักงานหนึ่งมันใช้อะไรในการคิดใช้อะไรในการทำและมันจะเป็นอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวุ้นเส้น วิริฒิพาและคุณหนิง ปณิตาครับ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันไม่อยากให้เธอนั่งเลยทั้งคู่จริงๆฉันไม่อยากให้เธอนั่งเลย
ยืนคุยไหมคะ ยืนคุยเหรอคะ
จริงๆต้องอยากให้ยืนคุย คือสวยจริง ๆ นะครับ
ก่อนเข้ารายการอาบอกพวกเราเป็นเด็กเอ็น
เด็กเอ็นนะผมล้อเล่นกันเฉยๆนะครับ ผมล้อเล่นแบบว่านี่ entertain ได้เลยนะครับ ไปไหนมาไหนไปงานได้เลย และคุณหนิงตอบดีมากครับหนูก็ยังเอ็นอยู่ค่ะหนูก็ยังเอ็นอยู่เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ แล้วก็รู้สึกเป็นความ
ค่ะ มาอีกแล้ว
ตื่นเต้นไม่ใช่รู้สึกตื่นเต้น
ค่ะ
ไอ้มาอีกแล้วนะมา ทุกคนก็มากันบ่อยๆนั่นแหละมากันซ้ำๆนี่แหละไม่มีปัญหาแต่มาต้องมีอะไรใหม่ให้ท่านผู้ชมด้วย
มาบ่อย ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งอันนี้พอรู้ว่ามาทำธุรกิจร่วมกันนี้ โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากรู้จักกันได้ยังไง
ใช่ จริงๆ พี่หนิงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใครๆก็รู้จักอยู่แล้วเขาคือ popular มากแต่ที่รู้จักพี่หนิงครั้งแรกเลยอ่ะก็คือตั้งแต่เหมือนเขาเป็นอายุแบบ14-15เลยอ่ะเขาโฆษณาอะไรแล้วไม่รู้แล้วหน้าตาเขาแบบเป็นเหมือนสาวเกาหลีที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้น่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีงานเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วสรุปเขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยด้วยแต่ว่าก็ไม่เคยเจอกัน
ค่ะ
ก็เลยได้รู้จักแล้วหลังจากนั้นเขาก็มือเหมือนจ้างเราไปทำงาน
อ๋อแรกสุดเขาจ้างเราเหรอ
เขาเคยจ้างเราตอนอายุประมาณ 20 ไปแบบเดินแบบงานเปิดตัวสินค้าอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อเหรอ ก่อนจะรู้จักเขาเนี่ยก่อนจะรู้จักเขาที่มาเป็นเพื่อนกันลักษณะนี้อย่างนี้
ค่ะ
เห็นว่าเขาเป็นคนยังไง
จริงๆจริงๆถ้าในด้านที่แบบว่าเราประทับใจมากๆก็คือเหมือนเขาเป็นคนที่แบบ อายุแค่เนี้ยแต่เขาเก่งกว่าคนรุ่นเดียวกันเยอะมากๆเท่าที่เราดูนะหมายถึงความสามารถเขาเยอะแล้วเขาไม่ได้ทำแค่แบบงานในวงการอย่างเดียวคือธุรกิจเขาก็ไปได้แล้วก็เวลาการพูดอะไรของเขาเนี่ยมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วเราแบบอยากแบบคอยตามเขาหลายอย่างอะไรเงี้ยเราก็เห็นบางอย่างเราก็เอาเขาเป็นตัวอย่างหลายๆเรื่อง รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เก่งในด้านความเก่งอะไรเงี้ยเนี่ยประทับใจ
เฮ้ยจริง
ดีจริงๆเลยน้องรัก
จริงๆ
ๆหนิงฉันขอพูดถึงเธอนิดได้ไหมให้กับคนดูฟัง
ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ท่านผู้ชมดูหน้าไม่ได้เลยครับเดินวิ่งคลานล้มลุกคนเดียว ทำเองทั้งชีวิตจริงครับ มันเป็นคนที่เก่งจริงๆครับ
โอ้อาขอบคุณค่ะ
ว่าฉันเห็นเธอตั้งแต่เด็กนี่ฉันเห็นมาเลยว่าสู้มาตลอดสู้มาตั้งแต่ศูนย์นะฮะไม่ได้เริ่มจากหนึ่งด้วยนะฮะ
ศูนย์ค่ะ
หนิงนี่สู้จากศูนย์จริงๆนะครับ
อือฮึค่ะ
มาจากชนิดที่ว่า ทุ่มเทชีวิต พูดแล้วมันพูดซ้ำอะแต่มันอยากจะเพียงแต่ไม่ได้ว่าผมแก่นะแก่ใช่แต่เพียงแต่พูดว่าที่พูดซ้ำว่าเวลาเห็นแววเห็นแต่ครั้งหนึ่งที่เคยเป็นพิธีกรร่วมกันที่ต่างจังหวัดมีคุณติ๊กกลิ่นศรีด้วยแล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่รู้เป็นใคร
ค่ะ
เด็กสมัยนั้นเยอะนะครับที่เป็นพิธีกรแล้วผมกับติ๊กอ่ะคิดดูสิแต่ละคนมันแสบขนาดไหนแต่ละคนจะขึ้นไปมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนแทรกอยู่แล้วบอกว่าค่ะให้หนูทำได้ทุกอย่างให้หนูช่วยได้ทุกอย่างให้หนูงานมันเป็นอย่างนี้นะคะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรานึกใจเป็นพิธีกรร่วมเฉยๆเป็นคนคนหนึ่งที่จะไปยืนอยู่เวทีแล้วมาพูดอย่างนี้กับเรา
ใช่ จะทำมากกว่านั่น
ผมไม่รู้จักนะ แต่มันสามารถบอกคิวได้ผมบอกหนูชื่ออะไรชื่อหนิงอ่ะ หนูคุมคิวเลย
คุมเลย
ผมให้คุมคิวเลยครับขึ้นเวทีผมกับติ๊กเป็นตัวตามครับ
อ๋อ โอเค
เฮ้ยอาก็
ผมกับติ๊กมีความสุขมากครับสบายใจมากครับงานนั้นไม่ต้องทำงานครับ
เขาเหมือนคล่องแคล่วอ่ะ สบายมีคนมาช่วยงาน ใช่
เพราะฉะนั้นความสามารถตรงนี้คุณมีจริงๆ
ค่ะ
แล้วคุณก่อนรู้จักเขาเห็นเขายังไงบ้าง
โอ้เขาเป็นคนสวยมากแล้วก็คือตอนแรกที่รู้จักวุ้นเส้นเนี่ยถ้าพูดว่าในยุคของพวกเราที่เราดังๆเนี่ยถ้า
ยุค 90นะเหรอ
ยุค 90นะแล้วถ้าถามว่าใครสวยที่สุดเราก็จะชื่อวุ้นเส้นต้องไม่
เวอร์ล่ะพี่
ชื่อวุ้นเส้นจะต้องติดอยู่ในอันดับตลอดเวลาว่าแบบ
จริง
ตายแล้ว
สมมุติว่าถ้าถามว่าเอ้ยมีหนุ่มๆถ้าถามหนุ่มๆเนี้ยว่าจะชอบใครชื่อวุ้นเส้นต้องติดในอันดับแล้วพวกเราก็จะมองวุ้นเป็นแบบว่าผู้หญิงที่แบบมีเสน่ห์มากๆแต่พอได้มาร่วมงานกับน้องจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่า ตอนแรกอ่ะกลัวว่าแบบเอ้ยน้องจะ น้องจะแบบเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่เป็นผู้หญิงที่โหสบาย
โอ้ถ้าเยอะคงไม่มีใครเยอะกว่าเธอแล้วล่ะ
<laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะไม่มีใครเยอะกว่าหนิงเลยอะ ไม่คือ
มี
เป็นผู้หญิงที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจและที่สำคัญอย่างเงี้ยประทับใจเขาตรงที่ว่าเวลาเราได้ทำงานด้วยกันเนี่ยเขารู้เรื่องอะไรของหนิงอะลึกๆแบบเขาเรียกว่า
detail แบบ
detail อะ
ความลับอะ
แบบ ความ
จิกเยอะ
<chuckles>
ลับอะ deep เยอะมากแล้วแต่เรื่องของหนิงทุกเรื่องอะไม่เคยหลุดออกมาจากปากเขาเพราะเพื่อนสนิทเขาก็เป็นเพื่อนสนิทหนิง
เดี๋ยวฟังแล้วไม่รู้เรื่องคืออย่างนี้เวลาเขาพูดกันนะฮะหนิงเนี่ยเล่าทุกเรื่องครับเล่าจริงๆเล่าจนวุ้นเส้นพูดว่าพี่บางเรื่องไม่ต้องเล่าก็ได้หนิงบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันฉันไม่มีปัญหาฉันเล่าเธอได้ทุกเรื่อง
<laughs>
ใช่
โอ้โห
เราก็เลยแบบ
ไอ้นี่ฟังหมดเลยแต่ไม่เคยแม้แต่เรื่องเดียวที่จะหลุดออกจากปากเธอ
ไม่เคย ใช่
เรื่องของเขา
มันเป็น เรื่องของเขา
ไม่ใช่เธอความจำสั้น
<laughs>
เธอไม่รู้เรื่อง
จำไม่ได้จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใครมาเล่า
จำไม่ได้จำไม่ได้
บางทีเขายัง detail เรื่องบางเรื่องเก่าเนี่ยได้มากกว่าเรื่องตัวหนิงเองอีกนะ
จำได้
กี่ปีแล้วเนี่ยคบกันอ่ะ
เพราะ
โอ้
จริงๆถ้าสนิทกันจริงๆอะค่ะน่าจะเริ่มทำรายการด้วยกัน
ใช่ค่ะ
น่าจะเกือบ10 ปีแล้วเนาะ
ใช่เกือบ10 ปี
แบบเกือบ 10 ปีแล้วที่แบบเจอ
มีงอนมีอะไรกันบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่เคย
ทั้งที่เป็นผู้หญิงสองคนที่อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นแบบคนที่ชอบแต่งตัวชอบ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยมี
ใช
detail อะไรเล็กๆที่จะรู้สึกว่าแบบ
คือดูเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนทั้งคู่น่าจะแบบแนวแบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
จุกจิกอ่ะ
เป็นจริงๆอ่ะก็พูด
ไม่มี
ไม่แต่เราไม่จุกจิกเลยเนาะ
ถูก
คือเหมือนกับอยู่ด้วยกันแล้วไม่เป็น
ไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้พูดนะผมตั้งใจจะพูดเป็นจริงๆอ่ะเป็นจริงๆว่าคุณมันแนวหน้าทั้งคู่คุณเข้าใจไหมเวลาที่ผู้หญิงที่มันระดับ
ค่ะ
ต้องเยอะต้องเยอะ
เบอร์หนึ่งทั้งคู่แล้วมันเดินมาด้วยกันมันควรจะมีปัญหาใส่กันไง
ค่ะอ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คือมันเดินมามันสวยเหมือนกันไงท่านผู้ชมเดินมามันก็เก่งเหมือนกันเดินมันก็ต้องอย่างนี้เดินมันต้องแข่งมันต้องคอยมองข้างๆว่าวันนี้เขาแต่งตัวไงก็ทำไอ้คู่นี้ไม่มี
ควรจะแข่งกันอย่างเงี้ยเหรอ ไม่
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริงๆไอ้คู่นี้กลับภูมิใจกันกลับแบบชนิดพอเห็นคนนี้แต่งตัวเฮ้ยทำไมแต่งตัวสวยจังเลยวันนี้ดูวันนี้สวย
ใช่
ใช
จังเลย่
เพราะว่าตอนทำรายการ
ไม่มันจริงหรือเปล่านะที่เวลาพูดใส่
จริง
จริงจริงอัน
กันน่ะ
เพราะว่าตอนทำรายการด้วยกันเนี่ยจะบอกว่าวุ้นกับพี่หนิงอ่ะคือทั้ง5คนที่ทำงานด้วยกันพวกแบบพี่เอ๋พี่หนุ่มแหม่มพี่ตั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้จริงจริง ค่ะ
คือทุกคนเนี่ยก็คือจะคนละแนวหมดเลยแ
อ่าฮะ
ใช่
ต่วุ้นกับพี่หนิงอ่ะจะเป็นแนวที่ใกล้เคียงกันใส่ชุดไซส์เดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะถ้าเกิดมีชุดอะไรมาเนี่ยมันก็จะแบบเป็นแนวที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดตัวไหนเราชอบเหมือนกันทำยังไงดีหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่เคยมีเหตุการณ์นั้นเลยหลายปีด้วยที่เราทำงานด้วยกันเหมือนแบบเฮ้ยพี่หนิงก็แบบเฮ้ยตัวนี้พี่ว่าสวยนะแต่พี่ยกให้วุ้นพี่ว่าวุ้นใส่สวยกว่าหรือว่าเราแบบเฮ้ยพี่หนิงตัวนี้เราชอบนะแต่เหมาะกับพี่มากกว่าเราก็ไม่รู้ทำไมบางอย่างเราก็
อ่า อืม จริง
คือหนิงนี่เป็นคนนั่นอยู่อย่างหนึ่งเวลารักใครแล้ว
รักจริงใช่
ให้หมด นิสัยเพราะฉะนั้นจึงไม่รู้สึกไอ้นี่ไงเอ้ยอันนี้สวยเอาไปเลยเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะไม่ได้อันนี้ฉันใส่สวยฉันก็จะเก็บไว้นะนิสัยนี่ไม่เหมือนกันเลย
เขาหวังดี
บอกท่านผู้ชมก่อนไม่เหมือนกันเลยวุ้นเป็นคนใช้ชีวิตสบายๆง่ายๆเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ ใช่
ชีวิตชอบกินชอบเที่ยว
ใช่ค่ะชอบเดินทาง
ทำงานแล้วต้องไงนะคอนเซปต์เธอทำงานแล้วต้องกินต้องใช้ต้องเที่ยวอะไรเล่าคอนเซปต์ดิ
ไม่หลายคนอาจจะคิดว่าวุ้นอ่ะเป็นคนที่แบบมีเงินแล้วเอาไปซื้อของแบรนด์เนมหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยซึ่งจริงวุ้นแบบน้อยมากคือวุ้นก็ใช้นะคะไม่ใช่ไม่ใช้ใช้มาใ
เออ อือหือ
ใช้ไม่ให้อายใคร
ช้บ้าง ใช้มาใช้ให้แบบว่ารู้สึกว่ามี
เอาจริงๆอะคำนี้ ถูกต้องไหม
วุ้นเขาจะเน้นกินเน้นเที่ยว
รู้สึกว่ามี
เออ
ใช่
แต่หนิงจะเน้นแต่งตัว
เออ
ใช่
มันก็จะต่างกัน
เราจะเน้นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยเอา
เออ เออ
อือหือ
เงินไปให้กับการแบบเดินทางหรือการแบบว่าการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่เธอจะทำงานสบายนะ
ค่ะ
เธองานจะแบบสบายๆต้องอยู่ในร่มนะแดดจัดฉันไม่ออก
คือถ้าเทียบกับพี่หนิงเนี่ยไม่น่า
ฉันไม่ไหว
<laughs> คือจะสังเกตวุ้นไม่ค่อยเล่นละครเท่าไหร่เพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าเราโตมากับห้องแอร์อะไรแบบนี้
เออเออ เออนี่บอกเลยเป็นอย่างนั้น
โตมาจากห้องแอร์คือเราไม่ได้ห้องแอร์แบบตลอดเวลาแต่เราก็เหมือนกันนะอาต่อยเราเป็นพิธีกรเราอยู่ในสตูตลอด
อืม
เราไม่ค่อยออก outdoor หรืออะไรอย่างนี้มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ้นก็เลยแบบชินแต่ว่าพอมีช่วงหนึ่งไปถ่ายละครแล้วแบบตากแดดประมาณแบบ3ชั่วโมงแล้วคือกลับมาหน้าเป็นอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างเฮ้ยไม่ใช่ไม่ลุยนะแต่ว่า
โอ้โห
ลำบากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ส่วนนี้
โหลุยสุดๆ
ทำงานหนักสุดๆหนักมากๆ outdoor indoor ทุกอย่างนะขึ้นเขาลงห้วยบ้าบอกอแตก
เออ สนุกอ่ะ มันเป็นการท้าทายชีวิตเราทุกๆวันแล้วก็
เออ
ด้วยตัวหนิงเองอะคนชอบแบบเหมือนตั้งป้อมว่าทำไม่ได้
เออ
แล้วถ้าใครบอกว่าหนิงทำอะไรไม่ได้ปุ๊บเนี่ยหนิงจะทำให้ทุกคนรู้ว่า
เออ
คือตราบใดถ้าเรามีสองมือสองขาเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วเราตั้งใจจะทำเราต้องทำได้
เออไม่ฉันว่าเธอ in focus เธอมันอยู่ในกระแสบ่อย ใครๆก็มองเธอ
In trend
หนิงเอ้ยเธอ
บางทีมันก็เหมือนดาบสองคมนะอาเนอะ
มันไม่เหมือนเลยใช่เลยมันใช่เลย
ใช่ไหมมันใช่ไหมเหมือนดาบสองคมเนอะเออ
คือคนนี้ตากแดดตากฝนได้ท่านผู้ชมคนนี้นี่บ้าบอคอแตกยังไงเรื่องลุย ไม่มีกลัว
ค่ะ
ขอไปข้างหน้าก่อน
ไปข้างหน้าก่อน
ไม่มีกลัวไม่มีกลัวเพราะไลฟ์สไตล์มันแตกต่างกันมาก
ค่ะ
การใช้ชีวิตก็แตกต่างอันนี้กินเที่ยวมีความสุข
ค่ะ
อันนี้เอาไหม
มีบ้าง
อื ก็มีบ้างแต่จริงๆชอบแต่งตัวมากกว่าอย่างเวลาไปออกแดดออกอะไรเงี้ยไปกองถ่ายละครน่ะคนเขาก็จะไม่เชื่อว่าเรามาทำงาน
เออเออ เออเออ เออ
เพราะว่าถ้าแบบเป็นผู้จัดหรือว่าคนทำงานจริงเขาก็จะแต่งตัวเป็นคนทำงาน
เออ
หนิงจะเป็นคนที่แต่งตัวสวยเพื่อไปทำงาน
ขอโทษนึกว่าเข้าฉาก
อืม
อะไรอย่างนั้นนะคะ
นึกว่าเข้าฉากดาราบางทีมาอายตายแล้วตายแล้วนี่ไม่ได้แสดงซะหน่อยมาแต่งตัวซะขนาดนี้
สวย เขาทำงานเบื้องหลังธรรมดาใส่อะไรก็ได้แบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่นี่ไม่ใช่
เออ
นี่คือสวยแบบเหมือนนางเอกเลย
เออ เธอตลกมากอ่ะ
ชอบอะอารู้สึกว่าแต่งตัวแล้วมัน
เออ
happy มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งของเราพอเวลามีตังค์ปุ๊บเราก็จะดูแล้วเสื้อผ้านะมันมีอะไรออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะใช้ชีวิตคนละแบบ
เอาเหรอ เออ <laughs> เออ เออหนิงเลือกกินไหม
โอ้เลือกกินไหมก็เลือกเนาะ
ก็เลือกเหมือนกัน
เลือกมาก
เลือกมากจะไม่
เลือก
เออ
กินอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าถ้ามันไม่อร่อยจะไม่กินเข้าไปให้มันอ้วน
เออ เออ
แล้วถ้าสมมุติว่า
เป็นคนดูแลรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย
ของทอดอะไรอย่างเงี้ยหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่กินเข้าไปให้มันอ้วนแล้วมาลดทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
บางทีกินแต่ผักด้วย
ใช่มีอยู่ช่วงหนึ่งกินแต่ผักถ้าช่วงไหนที่มันอ้วนมากๆก็จะกินแต่ผัก
ปรึดนางกินแต่ผัก
ใช่
แตกต่างกันนี่หมดเลย
กินได้ทุกอย่าง
อันนี้กินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
เฮ้ยจริงเปล่าวะ
เขากินเท่าไหร่
กิน
จริง
เขาก็ไม่อ้วนอ่ะโอ้
ยังไงก็ไม่อ้วน
ออกกำลังกายค่ะ <chuckles> ทุกคนชอบแบบเฮ้ยวุ้นแบบกินเยอะมากเลยแต่ทำไมแบบรู้สึกแบบไม่ได้น้ำหนักขึ้นเยอะกว่าที่สิ่งที่กินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยวุ้น
เออ อืม
เออ
ก็บอกว่าก็จริงๆกินเข้าไปมันก็ต้องเอาออกมามันเป็นเรื่องปกติของทุกคนแต่ทุกคนอ่ะบางทีก็อาจจะกินเยอะกว่าวุ้นก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เอาออกไปไม่ได้ออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม ออกกำลังกายก็ไม่ผอมหนิงก็กินแต่หนิงก็ออกกำลังกายหนักห
แต่ไม่ได้ออกเยอะเท่าพี่
เออ
นิงก็ไม่ผอมเหมือนกันไง
แต่นี่ อยู่ได้อย่างนี้สตาฟ
ก็ใช่งาเขาอะเป๊ะมาก
<chuckles> ไม่ก็ระบบ <chuckles> ขับถ่ายดี <chuckles>
ระบบขับถ่ายดี
<laughs> ไม่รู้จะคุยท่าไหนไปออกทางระบบขับถ่ายเลยก็ว่าระบบขับถ่ายชั้นดี
เออระบบขับถ่ายดีกว่า เออ
ไม่แต่วุ้นเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบ
ฮะ
รู้สึกแบบเสียดายไงอาหารถ้ามันไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยวุ้นก็บางทีไปกินหลายๆหลายๆคอร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยไปกับนานาครั้งหนึ่ง
เออ อืม อืม
นานากินได้แบบมันมี10จานเงี้ยนานากินได้ประมาณ5จานก็ไม่ไหววุ้นก็เลยกินที่เหลือของนางทั้งหมด
ค่ะ เอออันนี้จริง
อิ่มแล้วนะแต่ว่าเสียดายก็เลยแบบ
ครับ
เอาเข้าไป
ด้วยความงกอันมหาศาลครับ
ด้วยความงกและด้วยความแบบ
กินนะฮะเงินก็ไม่ได้จ่ายนะฮะ
ตะกะ <chuckles>
นะฮะแต่อยากจะรู้นิดนึงเวลาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้วุ้นรู้ตัวหรือเปล่าเวลาวุ้นอยู่กันอย่างนี้ วุ้นดูมีความสุขมากอะ
อุ้ย
จริงเหรอ
ไม่รู้
อุ้ยรู้สึกเหมือน
เขาบอกรายการตั้งกี่ที่เขาไม่เคยพูดขนาดนี้นะครับ
จริงเหรอ
ผมมีความรู้สึกวันนี้เขา
มัน
รู้ไหมรู้สึกไหมว่าหนิงอยู่กับวุ้นหนิงจะพูดน้อยกว่าวุ้น
ถูกต้องพูดปกติ
ซึ่งปกติหนิงจะเป็นคนพูดเยอะกว่า
หรอ
ถูกต้องแล้วถูกต้องซึ่งปกติ
ชาวบ้านเขา
เมื่อก่อนวุ้นก็พูดน้อยกว่าพี่หนิงจริงเมื่อก่อนวุ้นก็พูดน้อยแต่ว่าแบบ
แล้วไอ้นี่จะไม่พูด เดี๋ยวนี้พูดแต่มันพูดมากเนี่ย
เออ
พอเราแบบสบายใจไงอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราคุยกันบ่อยทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลามาเจอกันอย่างอาต่อยด้วยเราก็เจอกันบ่อยมันก็เลย
อือหือ อืม
เอาธรรมดา
รู้สึกไม่เกรงแรกๆมา
ก็เก่งเนาะ
ออกรายการอาต่อยโอ้
เนาะ
นั่งแบบตายแล้วตายแล้วมือสั่นมือเปียกแต่ว่าตอนนี้คือพอมาบ่อยแล้วแบบชิลขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อือหือ
เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยใครจะเป็นคนเล่าเรื่องให้ฟังกันบ่อย
อุ้ยจริงๆสลับกันแต่ว่าเมื่อก่อนนะพี่หนิงเยอะ
อืม
เราแบบเราจะแบบพี่เอาจริงดิ
เล่าหมด เล่า เหรอ
เรื่องนี้ไม่เก็บไว้หน่อยเหรอ <chuckles> ไม่ต้องเล่า
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เขาก็แบบสบายใจพอรู้ว่าคุยกับเราแล้วก็มันก็จบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ไม่เก็บ
อืม
เลยเล่าให้ฟัง
กล้าใช่ไหม
จริงเพราะว่าก็อย่างที่บอกกล้าเล่าทุกเรื่องเพราะว่า
คนนี้กล้าเล่ามากนะ บางเรื่องเธอไม่กล้าเล่าเธอก็เล่านะ
ไม่อาแต่ว่ามันก็หนิงจะเลือกนะว่าคนไหนที่หนิงเล่าแล้วหนิงจะรู้สึกว่าเรื่องหนิงจะไม่หลุดออกไปข้างนอก
คน จบเลย
จบเลยเพราะอย่างที่หนิงบอกค่ะว่าเพื่อนสนิทวุ้นก็คือเพื่อนสนิทหนิงซึ่งบางทีเพื่อนสนิทวุ้นอย่างนานาอย่างเงี้ยนานาก็จะมาถามหนิงว่าเอ้าทำไมไม่อัปเดตให้ฟังหนิงบอกเอาก็เล่าให้วุ้นฟังแล้วนึกว่าวุ้นจะไปเล่าให้นานาฟังแต่ปรากฏว่าก็จะไม่เคยมีอะไรออกจากปากวุ้นไปหานานาอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ก็ไม่เล่า ไม่มีครับ
เรื่องของเขาควรจะพูดเองดีกว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วข้อสำคัญคือเขาความจำสั้นครับ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะเป็นเพื่อนที่แบบเขา
จำอะไรไม่ค่อยได้
<laughs>
เรียกว่าอะไรเป็นผู้รับฟังที่ดีบางทีเพื่อนก็ต้องการมีเพื่อนที่เป็นผู้รับฟังที่ดีไงคะ
อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็บอกว่าคนคนนี้ควรเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
ใช่ค่ะใช่
ทำไมตอนนั้นตอนแรกเลย
จริงๆที่วุ้นเริ่มทำเซวาเนี่ยพี่หนิงเห็นตั้งแต่วุ้นยังไม่เริ่มเป็นขวดสีแดงเลยนะคะ
อืม
ยังเป็นขวดสีขาวที่เป็นตัวอย่างกำลังแบบทดลองอยู่นู่น
อืม
เออ
นี่ก็เอาไปที่กองแล้วก็พี่หนิงก็เห็นว่าเอ้ยอะไรอะไรไหนดูซินู่นนี่แล้วแบบอ่ะพี่ลองเอาไปใช้สิเป็นไงนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ให้เขาเอาไปลองใช้แต่ว่าพอออกมาเป็นรูปร่างแล้วเนี่ยพอออกมาเปิดตัว
อืม
launch เนี่ย
บอกเขาไปสิว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ของ
ไม่ได้ของจริงคือได้แต่ตัวอย่างไป
จริง
เหรอ
อาหนิงอ่ะเป็นคนที่ใช้น้ำตบโสมแดงเซวาคนแรก
คือเหมือนกับแบบเอาไปเลยพี่ คนแรก
แต่ไม่เคยได้ของจริง
แต่ไม่เคยได้ของจริงแล้วเป็นคนที่ test ให้เขาด้วย
อ๋อ
แล้วก็คุยกับเขาตลอดว่าให้โรงงานที่เกาหลีอะไรดีเพราะตอนที่หนิงจ้างงานวุ้นตอนนั้นหนิงนำสกินแคร์จากเกาหลีมาขายที่เมืองไทยฉะนั้นหนิงจะรู้ว่าในเกาหลีอะไรดีอะไรไม่ดีคือเราศึกษามาหมดแล้ว
อ๋อ เป็นที่ปรึกษาที่ไม่เคยได้ตังค์เลย
ไม่เคยได้ตังค์ไม่พอ
ไม่เคย
อืม
ของที่มันของเสร็จแล้วอ่ะเราก็ไม่เคยได้ใช้แต่ทุกคนเพื่อนๆมีหมดเลยจ้าเรา
จน
เออ
ต้องไปซื้อเอาอ่ะ
แต่เราก็รู้สึกว่าเขาได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาอยากได้เขาคงมาขอเราเองอะไรอย่างเงี้ยคือเอาตรงเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะตอน
เอา เออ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  อ๋อ เหรอ เออ
เออ
ทำออกมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราดีเราใช้ดีจริงๆแต่ว่าถามว่าจะคาดหวังไหมว่าแบบพี่หนิงนะเว้ยคือแบบเจ้าแม่
อืม
beauty เขาจะแบบใช้
เออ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 
เออ
ของเราไหม
ไม่กล้า
เขาจะแบบโหยเขาใช้
อืม
counter brand หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาจะต้องใช้ของแบบแพงๆขนาดนั้น
เข้าใจละ เข้าใจละ อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าให้เขาแต่พอหลังจากนั้นเขามาเล่าให้ฟังบอกว่าฉันใช้ของเธอจนหมดแล้วฉันอยากได้อีกเธอไม่ส่งให้ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
อืม เออ
เออ
โอเคพี่กล้าใช้หนูส่งอย่าไม่ยั้งเลยแล้วก็เลยบอกว่าโอเคพี่ใช้แล้วสวยขึ้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้หนูเลยดีกว่า
อา
ก็เลยเป็นพรีเซนเตอร์นั่นคือตอนนั้น
ใช่นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช
นั่นกี่
ที่รู้จัก
่
ปีแล้ว
ประมาณ 3 ปีที่แล้วค่ะ
โอ้ 3-4 ปีที่แล้ว
3-4 ปีแล้วค่ะ
ใช่แต่เสร็จ
ค่ะ
ใช่
แล้วอยู่ๆเกิดโปรเจกต์ใหม่
ใช่แล้วก็นึกถึงเขาเลย
ค่ะ
โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์โสมดำ
เซวาแอมพูโสมดำ
ใช่
ทำไมอยู่ดีๆคิดว่าคนคนนี้ควรจะมาเป็น partner
คือเราดูจากการที่เวลาเขาพูดถึง product ของเราอะเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่เป็นแค่พรีเซนเตอร์อย่างเดียวอะเรารู้สึกเขาพูดจากใจเขาพูดจาก inner แล้วเขารู้สึกเขาอินกับ
อ๋อ
product จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้มีสคริปต์อะไรให้พี่หนิงเลยเวลาทำงานพี่หนิงเขาแบบพูดจากความรู้สึกที่เขาใช้จริงๆเพราะ
อือฮึ
อืม
ฉะนั้นวุ้นก็เลยแบบเฮ้ยพี่วุ้นแบบอยากให้พี่อะมา partner สำหรับตัวใหม่ของวุ้นเพราะวุ้นรู้สึกว่าพี่ต้องอินกับมันมากๆเหมือนที่วุ้นอินแล้ววุ้นอยากได้พลังเพิ่มขึ้นจากแบรนด์ของเรา
อืมค่ะ
เขามาชวนเป็น partner รู้สึกไง
ก็ขำ <laughs> ตอนแรก
เออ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 
เอาจริงๆอาตอนช่วง <laughs>
ขำนะไม่ใช่ดีใจนะท่านผู้ชม ไม่ได้ดีใจไม่ได้แบบภาคภูมิใจขำ
ไม่ คือตอนที่เขามาคุยอะค่ะก็จะมีจริงๆ partner เราจะมีคนหนึ่งคือคุณปุ๊ก
คุณปุ๊ก
ทั้งคุณปุ๊กและคุณวุ้นเองอะก็จะมาคุยกับหนิงตอนแรกคือหนิงก็ขำเพราะจริงๆในช่วงนั้นหนิงต้องบอกอย่างนี้ว่ามีคนมาชวนให้หนิงเป็น
อืม
partner อย่างเงี้ย
อืม
อยู่ 2-3 คน
เยอะมาก
ใช่
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม feel อะมันคือ feel ข้างในเรารู้สึกว่าเราอยากทำกับคนนี้
เออ
โดยที่ไม่ได้ มีการพูดคุยกันถึงในแง่ว่าผลประโยชน์จะอะไรยังไง
จะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
เออเออ
จะได้เท่าไหร่ไม่มีเลย
ไม่ถามถึงเปอร์เซ็นต์
เออเออเออ
นะไม่ได้ถามถึงตรง
อะไรเลย
เออเออเออ
นั้นเลยแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำงาน ชิ้นเนี่ยกับคนคนนี้กับทีมนี้แค่นั้นเองเลยแล้วเราอินกับมันแล้วตัวหนิงเองเนี่ยเวลาที่หนิงจะรับงานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพรีเซนเตอร์หรืองานรีวิวถ้าหนิงไม่อินหนิงไม่รับเพราะหนิงไม่ต้องการสคริปต์หนิง
กับทีมนี้
อืม
เป็นคนที่พูดอะไรก็แล้วแต่หนิงจะไม่เอาสคริปต์เพราะถ้าเอาสคริปต์มาให้หนิงกางหนิงบอกนั่นมันคือการท่องมันคือการหลอกลวงผู้บริโภคคือเราต้องรู้สึกจริงๆข้างในว่าเฮ้ยเรารู้สึกยัง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขากางสคริปต์แล้วจะผิดไม่ผิดนะครับแล้วแต่คนเดี๋ยวจะเขา
ไง ใช่ ค่ะ ค่ะ ไม่ผิดไม่ผิดอันนี้คือความรู้สึกหนิงถูกอันนี้เป็นความรู้สึกหนิง
เป็นความรู้สึกส่วนตัว เดี๋ยวงานเข้าอีก
เดี๋ยวงานเข้าอีกเนี่ยปณิตาพูดอะไรไปเนี่ยเราคิดนิดนึงนะ
เดี๋ยวงานเข้าอีก พูดอะไรออกไปเดี๋ยวต้องระวังหน่อยแต่ว่า เมื่อมาคุยกันอย่างที่ผมพูดมันก็น่าจะเร็วปั๊บขนาดดีกันขนาดนี้เปล่าเลยครับคบกับคุณหนิงครับคุณหนิงแกเรื่องเยอะไหมครับ
ทำไมทำหน้างั้นล่ะ
ใช่หน้าตาเป็นคำตอบ
<laughs> เหนื่อยครับ
<laughs> ไม่น้อยเลยค่ะ
ตอน
ไม่
เหนื่อย
แรกเขาจะถอดใจจากโปรเจกต์นี้เราว่าจะไม่ทำ
น้อย
โอ้
แล้วอะ
ตอนแรกไม่คือวุ้นกับปุ๊กอะคุยกันตลอดว่าแบบเฮ้ยโปรเจกต์เนี้ย6 เดือนหรือ1 ปีมันควรจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย1 ปีผ่านไปยังไม่ผ่านสักทีเจ๊ยังไม่เอาสักทียังไงวะเนี่ย
ไม่ถูกใจโน่นไม่ถูก
วุ้นว่า partner วุ้นเป็นคนละเอียดแล้วนะเป็นคนแบบไม่ผ่านหลายรอบแล้วนี่ไม่ผ่านหนักกว่านั้นจนเกือบ2
เออเออ เออ เออ
ปี
เออ
ถึงจะได้เป็นเซวาแอมพูโสมดำแต่พอมันออกมาจริงๆอะเฮ้ยมัน
ค่ะ ใช่
perfect มากจนวุ้นแบบ ดีแล้วแหละที่เรารอถ้าก่อนหน้านี้อีกนิดนึงขาดสารสกัดตัวใดตัวหนึ่งไปมันอาจจะไม่
อืม
perfect เหมือนทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือคนเรา
ทำไมมันละเอียดขนาดนั้น
เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะว่าคนน่ะมักชอบมองว่าแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่ดาราเป็นเจ้าของมักจะไม่ทำสิ่งนั้นจริงจัง
เออ อ่า
ก็คือสักแต่ว่าทำออกมาแล้วก็ขายขายขายไปแล้วก็พวกเราก็โกยเงินแต่ว่าเราคุยกับวุ้นน่ะในโปรเจกต์นี้เราบอกเฮ้ยเราไม่ทำกันสั้นๆนะ
อืม อืม
ถ้าจะเอาเรามาเป็น partner เราจะทำกันยาวๆแบบชนิดที่เราอยากให้แบรนด์คนไทยอ่ะติดไปอยู่ในอันดับแบบ
อืมอืม
counter brand ฉะนั้นสิ่งที่ออกมาต้องดีมากๆจริงๆแล้วยิ่งเปิดตัวมาเนี่ยคือถ้าไม่ดีเนี่ยเราใช้แล้วไม่เห็นผลไม่ท
ไม่ทำ
นั่นคือความคิด
ำจริงๆมันก็เลย
ใช่
มาจนถึง
จน2ปีค่ะ2ปีเนี่ยลองผิดลองถูกกันจนบางทีมีอยู่ช่วงหนึ่งหน้าพังทั้งคู่ด้วยนะ
อืม
หน้าพังหาหมอเพราะบางสูตรอะเรารู้สึกว่าเราอยากได้อย่างเงี้ย
สารสกัดตัวนี้เราอาจจะไม่โดนกับผิวเรา
เออ
ไม่โดนกับผิวเราหรือผิวคนไทยอย่างเงี้ยเราก็ยอมใช้หน้า2คนเนี่ย test จนแบบบางทีสิวขึ้นเฮอเป็นผดอย่างเงี้ย
ช่วงถ่ายละครมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันแบบผื่นขึ้นแล้วแบบโอเคทดลองของอยู่
ช่วงทดลองของค่ะ
เออ
<laughs> แต่พอใช้ของที่แบบสุดท้ายแล้วมันดีมาก
ตอนนี้มันเสร็จแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมที่ได้เข้ามาเป็น partner
ดีใจมาก
มาก
ทั้งวุ้นทั้งปุ๊กคือแบบ ฉันนี่แบบว่าเหนื่อยน้อยลงเยอะมากๆเพราะว่าคือเขาแบบเหมือนมา support แบรนด์ให้มันแบบดูโตขึ้นแล้วก็ดูมั่นคงดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เข้าไปเป็น partner เขา เป็นยังไง
โหเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบไม่เยอะอ่ะ
เออ
คือมันไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็คุยกันแบบผู้ใหญ่
เออ
ทั้งปุ๊กทั้งวุ้นเป็นคนแบบแมนๆอ่ะเป็นแบบไม่ชอบทำงานกับคนแบบว่าพูดอย่างนึงแล้วลับหลังก็ไปคิดอย่างนึงคือชอบอะไรพูดกันตรงโต๊ะประชุมตรงที่เราโทรคุยกันแล้วจบแล้วก็เราก็ทุกอย่าง
เออ
move on เดินหน้าเพื่อข้างหน้าแล้วที่ดีใจที่สุดคือแบบ ข้อตกลงของพวกเรา3คนน่ะคือ ไม่ทำตัวนี้ตัวเดียวนะแล้วเราทำเนี่ยเราต้องไม่หลอกลวงคนที่เขาจะมาเป็น partner กับเราเพราะว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายถูกป่ะคะ แล้วแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยคือเหมือนแบบเขาเรียกว่าพอเราทำเสร็จอะคนที่รวยคือเจ้าของแบรนด์โกยโกยโกยไปหมดเรียบร้อยละแล้วพวกตัวแทนเฉยทำยังไงอะเราอยากทำกันยาวๆเพื่อสร้างรายได้แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับคนที่มาอยู่ร่วมกับ
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็นวิธีการอยู่แล้วในการ
เรา ค่ะ
ใช่คือจะบอกว่าแบรนด์ของเราเนี่ยคือตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสต็อกของเองคือ
ค้าขาย
ใช่
เราอ่ะจัดส่งให้ทุกอย่าง
เข้าใจอันนี้เป็นวิธีการในทางการค้าขายซึ่งอยากจะถามเป็นคำเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คำสุดท้ายซึ่งเมื่อกี้คุยมาทั้งหมดเลยมันลงคำนี้ ความไว้ใจนี่มันสำคัญไหม
โอ้โหที่สุดนะ
อืม
คือถ้าเราคิดว่าเราจะทำงานกับใครแล้วนะ ถ้าเราคิดว่าเราเชื่อใจคนคนนั้นแล้วนะเราต้องตัดปัญหาจุกจิกออกไปให้หมดเลยอะแล้วพุ่งเป้าไปที่ความเชื่อใจซึ่งกันและกัน
ค่ะเพราะว่าวุ้นทำเซวามาเนี่ยปีนี้ปีที่6แล้วแต่คือรู้จักกับ partner วุ้นมาคุณปุ๊กเนี่ยประมาณเกือบ10ปีแล้วคือเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยในเรื่องของความไม่ไว้ใจความไม่เชื่อใจหรืออะไรต่างๆเหมือนเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแล้วทุกคนเหมือนแบบมีจุดมุ่งหมายเดียวกันอยากทำแบรนด์ให้โตขึ้นเรื่อยๆอยากทำแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้ววันนี้มีพี่หนิงมาเสริมทัพให้แบรนด์ของเราแบบแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกสบายใจมากที่แบบว่าวันนี้มีแบบ
อืม
partner ดีๆรอบข้าง
วันนี้เด็กเอ็นทั้งคู่มาพูดจาดีมากเด็กเอ็น
เด็กเอ็น
entertain จริงๆ entertain จริงๆแล้วมีความสุขมากที่ได้ฟังเธอสองคนพูดคุยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าจริงๆคนเราไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่าง ถ้ามันมีความตั้งใจจริงมันมีความไว้ใจซึ่งกันและกันนะมันเดินไปได้
ใช่ค่ะ
มันมีปัญหาอะไรมันช่วยกันแก้ไหวแต่ถ้าไม่ไว้ใจสักอย่างพอมีปัญหาอะไรนิดเดียวเท่านั้นเองมันจะระดมทันที
ใช่ ค่ะ
ใช่
ฉันว่าแล้ว
มันจะใช้ความรู้สึกส่วนตัว
อา
ใช่
ใช่
มากกว่าเหตุผล
ดีใจมากดีใจจริงท่านผู้ชมครับและนี่ครับคือเรื่องราวของคนคู่นี้ซึ่งท่านไม่มีทางเคยได้ยินที่ไหน และก็ไม่เคยเห็นบุคลิกแบบนี้ที่ไหนสำหรับทั้งคู่นี้วุ้นเส้นและหนิงครับ และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับทั้งสองท่านนะครับคุณวุ้นเส้นวิริฒิพาและคุณหนิงปณิตานะครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเรา และถ้าท่านผู้ชมดูจากภาพจริงนะครับมันไม่ได้เป็นภาพซึ่งมารีทัชกันแบบอย่างว่าอย่างนี้ผมพูดจริงๆเลยนะมันเป็นภาพซึ่งตัวจริงที่ดูจากภาพแล้วมองขึ้นไปข้างบนแล้วมองจากข้างบนลงมาข้างล่างหาอีกคนหนึ่งก็จะเห็นเลยนะครับว่า มันไม่ใช่อะมันเป็นตัวตนจริงๆของเธอเพราะนั่งอยู่ตรงนี้คงรีทัชให้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ผมไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับแล้วแต่งหน้าสมัยนี้ก็ไม่เหมือนสมัยก่อนด้วยเมื่อก่อนมันต้องแต่งเยอะๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันแต่งกัน
เดี๋ยวนี้ต้องเบาๆ
ต้องบางๆ
บางเบามาก
เผยผิวหน่อย
ค่ะใช่
ๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
และนี่นะคะก็คือเซวาแอมพูโสมดำค่ะเอามามอบให้กับอาต๋อยเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับคนไทยทุกคนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องฝ้าทุกคนแน่นอนตัวนี้ทำให้ฝ้า
ค่ะ ค่ะ
จางลงค่ะ
คุณรู้ไหมเมื่อก่อนคุณมาคุณก็พูดอย่างนี้คนเดียวแล้วยิ้มอยู่คนนี้ไม่ใช่นี่พูดคนนี้ยิ้มด้วยครับ
ค่ะ
<laughs> ภูมิใจภูมิใจ
แต่พูดสวดนะพูดสวดนะภูมิใจภูมิใจ
จริงอยากให้อาใช้จริงๆเพราะว่าอาตีกอล์ฟด้วยตากแดดเอาว่าคนไทยปัญหาอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องฝ้าตัวนี้ช่วยแบบว่าโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องฝ้าและเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยในเรื่องของฝ้าแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของริ้วรอยรูขุมขนกระชับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นอีกด้วยก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ใช่
ครบหมดเลยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยค่ะ
ใช่
คนดูก็ต้องอยากได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วค่ะ
<laughs> ถ้าซื้อเซวาแอมพูสมดำ2ขวดวันนี้นะคะฟรีไปเลยค่ะชีสมาร์กนะคะเซวาชีสมาร์ก2ชิ้นปกติราคา
ค่ะ ค่ะ
2,400 บาทแต่ว่าวันนี้นะคะ 1,750 บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุ้มมากวันนี้
ใช่ค่ะ
ติดต่อมาเลยตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับอย่า
ค่ะ
ค่ะ
พลาดเด็ดขาดอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่ผมอยากจะบอกว่า คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณหา partner ดีๆคุณตั้งใจ คุณเชื่อใจซึ่งกันและกันและคุณร่วมมือกันจริงๆความสำเร็จมันมาแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มันมาแน่นอน
แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศด้วยค่ะมาเป็นทีมเดียวกับพวกเราแล้วก็ร่วมกันบริหารเซวาให้แบบว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยที่แบบต้องพูดว่ามันจะต้องเป็นแบรนด์ของคนไทยที่แบบเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลย
โอ้โห อันนี้ชอบ
อันนี้แบบว่าเป็นความใฝ่ฝันพวกเราเลยค่ะ
ผมชอบคำว่าไทยนี่มากชอบมาตลอดและชอบว่า มันมีค่ามากนะฮะคนไทยถ้าไม่ช่วยกันไม่ทำแล้วไม่ทำให้ไทยเจริญเนี่ยมันไม่ใช่นะมันต้องใช่มันต้องใช่สักวันหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากทั้งสองท่านครับคุณวุ้นเส้นและคุณหนิงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ